ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา อันนี้เป็นลายปักนะครับนะ ก็อันนี้ฮะเราจะเอานะครับนะโหราศาสตร์จากราศีที่เดินจริงนะเป็นดาวจรที่เดินจริงทำนายจริงนะครับนะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราเอาไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาขยายนะครับ ส่วนที่ดีเนี่ยดียังไงนะครับนะถึงจะดีโดยให้ไพ่เนี่ยเปิดนะครับนะแล้วสิ่งไหนที่มันแย่ สิ่งไหนที่เรารู้สึกมันไม่โอเคนะครับก็เอาไพ่ช่วยทำให้หนักกลายเป็นเบาในลักษณะต่างๆนะครับนะเอาละนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกุมมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระราหูตอนนี้ก็ไปสถิตอยู่นะครับนะในภพในราศีพฤษภเนาะเราจะเรียกว่าภพพันธุนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีนะครับนะกุมเนี่ยอยากจะก่อร่างสร้างตัวทำนู่นทำนี่ให้ประสบผลสำเร็จเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะประสบผลสำเร็จยังไงนะครับนะให้มันเจริญให้แบบว่าเจริญก้าวหน้ามากๆนะครับนะอ่ะเรามาดูกันนะครับนะได้ไพ่ยามานะครับขอให้คุณเนี่ยตั้งตั้งมั่นนะครับนะแล้วก็พิจารณาอย่างดีนะครับไพ่นี้เป็นไพ่เด็ดขาดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนคุณคิดอาจจะทำอะไรคุณอย่าคิดทำแบบเล่นๆนะครับนะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องตัดสินใจแบบรอบคอบแล้วก็มีการวางแผนทำนู่นทำนี่ให้มันแบบว่าเป็นจิตจลักษณะอะไรต่างๆก็เป็นไพ่ที่แบบว่าต้องตั้งใจครับนะคุณถึงจะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะจะมีบ้านมีรถมีสำนักงานมีอะไรก็แล้วแต่คุณต้องตั้งใจจริงต้องทุ่มสุดตัวนะครับคุณถึงจะสำเร็จนะครับนะก็ยินดีด้วย <laughs> สำหรับชาวราศีกุมที่จะประสบผลสำเร็จนะครับนะในอนาคตนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดู นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันนิดหนึ่งนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ในช่วงของเดือนนี้นะครับท่านมาอยู่ในเรือนลาภะเลยในราศีธนูเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับนะปัตตนิมาอยู่ในเรือนของราภะก็เป็นคนที่มีโอกาสสำเร็จนะครับนะเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้สองรายได้สามมีคู่ค้ามีคู่ควร คู่สัญญานะครับนะลักษณะต่างๆทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จรอบด้านเลยนะครับสำหรับคนโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจนะครับและเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมีคนมาให้คุณเลือกเยอะนะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับ เราจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับคู่ของ <laughs> นะโอเคโอ้โห ได้ปารัสุรามนะครับคือไพ่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณจะคบใครแล้วกัน นะ คุณหาคนที่ เขาเรียกไงอย่าอารมณ์ร้อน แล้วคนก็มีทิฏฐิ มานะนะแล้วคนไม่มีเหตุผล นะครับคุณคุณอย่าช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีกุมคุณอย่าเข้ามาใกล้เลยนะครับมันแบบจะทำให้ชุดดวงอ่ะจะทำให้เราไม่ค่อยโอเคเพราะไพ่เนี้ยไพ่ปารัสุรามเนี่ยที่ท่านเกิดมาเนี่ยนะครับนะท่านมาเพื่อลงมาฆ่ากษัตริย์ ที่อยู่ในเขาเรียกไงทั่วโลกเลยนะ นะครับให้ให้ตายให้หมดเลยนะครับเพราะว่าท่าน ไปโดนบางสิ่งบางอย่างมานะครับนะท่านก็เลย แต่อย่างว่าคนฆ่าหมดขนาดนี้มันเป็นในเรื่องของทิฏฐิมานะนะถือโกรธด้วยนะครับทีนี้ถ้าตัวคุณเองไปเจอคนที่มีลักษณะฉุนเฉียวอารมณ์ไร้เหตุผลเนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ท่านมาเตือนนะว่าว่าอย่าอย่าคบกับคนลักษณะประมาณนี้เพราะว่าจะทำให้ เราทุกข์ทำให้เราไม่มีความสุขรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะถ้าคุณไปเจอคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ไม่มีเหตุผลนะครับนะแล้วก็เร่งเร่งทำอะไรเร่งเร่งรีบรีบนะครับเอาแต่เรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ฟังเหตุผลอะไรเงี้ยคุณต้องคุณต้องถอยให้เป็นคุณต้องออกออกให้ได้นะครับนะคือคุณก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบอะถ้าถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ให้ให้เช็คดูแล้วกันนะครับนะว่ายังไงนะครับเพราะว่าเราสังเกตนะว่าชาวราศีกุมใบแรกก็ท่านโยมราชมาแล้วอ่ะใบที่สองท่านปรวสุรามนั่นหมายถึงว่าตัวของเองต้องพิจารณาดีๆนะครับนะพิจารณาดีๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารเป็นภพสหชะเนาะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับสังคมคนหมู่มาก ตอนนี้วิ่งมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเรือนกัมมะอันนี้ดีมากเลยคนค้าขายออนไลน์หรือคนที่ทำอะไรเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยจะถือว่าจะให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยนะครับแล้วเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะอะไรเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะได้เอ่อเสสนาคุณมีไอเดียมีจินตนาการมีโปรเจกต์อะไรคุณลุยเลยนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่โปรเจกต์ นะครับเป็นไพ่ที่คิดทำนู่นทำนี่นะครับนะแล้วก็ทำงูพันหัวเลยนะอันนี้คือพระพญาอนันตราชเลยนะที่เป็นที่บรรทมของพระนารายณ์เลยนะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะทำอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จนะแล้วควรที่จะทำงานหลายๆอย่าง นะครับนะหลายๆอย่างเลยอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองก็ลองคิดดูไม่ใช่ว่าเราทำงานแบบอย่างเดียวแล้วเราพึงพอใจอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะไพ่เป็นการบอกว่าเออเราเองเนี่ยนะลองคิดดูซิว่าอะไรที่เป็นช่องทางทำให้เรามีเงินมีทองนะครับมากกว่างานหนึ่งอย่างมากกว่างานประจำนะคุณก็ลงมือทำเพราะความสำเร็จเนี่ย โดดเด่นแล้วนะครับนะแล้วยิ่งดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ย นะครับนะในราศีเมษเนี่ยวิ่งเข้ามาเป็นกัมมะเนี่ย คนพร้อมที่จะสนับสนุนสินค้าบริการของคุณ พร้อมที่จะ สนับสนุนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำในลักษณะต่างๆนะก็ขอให้ลงมือทำนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธนะ ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีเมถุนนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาสินค้าบริการ แล้วในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ มีสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะประสบผลสำเร็จแต่มรณะลาภะก็ก็ต้องระมัดระวังถูกคนเบียดเบียนบ้างนะครับนะอาจจะ มีคนมายุ่งวุ่นวายกับทรัพย์สินเงินทองเราก็ได้นะครับนะนะเดี๋ยวเราดูซิว่า เราจะการเงินเราจะงอกเงยยังไงเราจะพิทักษ์ทรัพย์สินเรายังไงนะครับด้วยกฎเกณฑ์ของมรณะลาภะเนี่ยดูซิไพ่จะยังไง เออได้ไพ่นะครับนะโมหินีนะครับการที่คุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองการเงินคุณการทองคุณเนี่ย เจริญก้าวหน้านะครับ คุณต้องต้องเข้าหาคนให้เป็นนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าคนหมู่มากนะ คนหมู่มากที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเอาน้ำอมฤตที่กินแล้วเป็นอมตะ นั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะต้องเข้าหาสังคมในลักษณะต่างๆในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันนะครับนะมีการดีลงานกันมีการนู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเข้าหาคนแหละนะครับต้องมีปฏิสัมพันธ์ต้องมี connection ในลักษณะต่างๆนะครับแล้วอีกภพเรือนหนึ่งมรณะเนี่ยนะครับนะเขาเรียกมรณะในราศีกันเนี่ย มาอยู่ใน ราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่ามรณะลาภะนั่นหมายถึงว่าคนที่เข้ามาคนที่คุณเยอะเนี่ยก็มีทั้งดีและไม่ดีเห็นไหมเนี่ย คุณคิดนี่พระราหูคุณคิดนะเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้น้ำอมฤตก่อนนะครับเนี่ยก็คือมีเราเราอยู่ในสถานะที่เจอคนมากหน้าหลายตานะครับร้อยพ่อพันแม่นะเสือสิงห์กระทิงแรดมีหมดยังไงก็อย่าอย่าประมาทนะครับนะในเรื่องของการพิทักษ์ทรัพย์สินของเรานะครับอ่ะแล้วเรามาดูกันต่อนะหลังจากนั้นนะครับนะดาวพระพุธก็จะย้ายไปอยู่ในภพวินาศแล้วเขาเรียกปุตตะวินาศก็แปลว่าบุตรหลานบริวารนะครับนะความคึกคะนองสินค้าบริการของเรามีปัญหาแล้วนะครับนะอีกอีกภพเรือนไม่มีปัญหาในราศีกันเนี่ยมรณะวินาศไม่มีปัญหาแปลว่า ความวินาศไม่มีความวิบัติไม่มีความกังวลใจต่างๆหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปุตตะนะครับวินาศนี้สิว่าท่านจะเตือนอะไรนะครับนะ โอเคนะครับนะก็สีกฤษณะเขาบอกว่างี้นะครับนะ คือมันจะเป็นช่วงที่ ความสนิท มากๆเนี่ยมันจะทำให้คุณน้ำท่วมปาก บางครั้งเราเห็นบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิดเนี่ยแต่ว่าเราเหมือนกับ เรายังไงอ่ะ เรารักเขาเราเมตตาเขาเราอะไรเงี้ยจนบางครั้งทำให้หลงหลงลืมลืมในเรื่องของกฎระเบียบจนเกินไปอะไรประมาณนี้ก็ก็มาเป็นไพ่มาเตือนนี่แหละสำหรับคนที่นะครับรักลูกหลานรักผู้ใต้บังคับบัญชาจนเกินไปนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยลำบากหรือเสียหายได้นะก็ยังไงก็แล้วแต่ปั๊มปามไว้หน่อยนะครับนะถ้าเกิดรักกันจริงจริงๆมันก็ต้องตามกฎนั่นแหละนะครับนะไม่ควรที่จะแบบรักแบบออกหน้าออกตาเลยอ่ะแบบอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คือตามใจเลยอ่ะ <laughs> นะตามใจลูกตามใจหลานเลยแล้วมันก็จะเสียหายเนี่ยไพ่มาเตือนลักษณะประมาณนี้นะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาว นะครับพฤหัสบดีกันนิดนึงนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นพระเอกเลยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลเป็นดาวเจ้าเรือนความ ปรารถนาต่างๆเนี่ยมาทับลัคนาลักษณะประมาณนี้ก็ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยทั้งรวยทั้งเฮงทั้งแบบสารพัดมีโอกาสประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินโชคลาภมีโอกาสจับเงินแสนเงินล้านนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมยังไงให้ รวยยิ่งยิ่งขึ้น เฮงยิ่งยิ่งขึ้นประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันนิดนึง โอ้โห บอกได้เลยว่าได้ก้อนโตด้วยนะครับนะไพ่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ไพ่เทพโอสถนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จเรื่องของการเงินลาภผลสิ่งที่ปรารถนาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะนั่นหมายถึงคนจะเป็นคนชาวราศีกุมนะคุณจะเป็นคนที่มีโชคช่วยบุญหล่นทับมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะครับมีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะก็ต้องบอกว่าไพ่เนี้ยปกติน้ำอมฤตเนี่ยคนเขาแย่งกันนะ <laughs> แต่ของคุณเนี่ยเขาเอามาให้เลยนะนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้เงินก้อนโตมีโชคมีลาภนะครับนะคิดอ่านประการใดก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จก็ยินดีด้วยเลยนะครับนะว่าชาวราศีกุมก็เป็นหนึ่งในราศีที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินโชคลาภเป็นอย่างดีนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนาะในราศีพฤษภนะครับและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับเรียกว่าสุภะโอเคในช่วงของเดือนนี้ตกวินาศสุภวินาศก็ประมาณว่าขาดคนขาดที่พึ่ง ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับนะและดาวเจ้าเรือนพันธุวินาศนะก็หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องร้อนๆยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะกับคนในครอบครัวหรือที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่แหละอันเนี้ยดาวพระศุกร์เนี่ยที่ทำให้มีปัญหาในช่วงของเดือนนี้นะครับนะเอาละเดี๋ยวเราดูซิว่าจะแก้ยังไงนะครับนะให้ ให้แบบว่าเอ่อ แก้ไขผ่านพ้นไปได้นะครับโอเคอัตนารีสวนนะอืม คือไพ่นี้ก็จะว่าไปเป็นไพ่เสมอภาคเหมือนกันนะครับนะ ตัวของคุณเองต้องอย่างนี้นะครับครูในครอบครัวเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่จะเป็นลูกหรือจะเป็นคนในบ้านพี่ป้าน้าอาอะไรแล้วแต่นะครับคุณต้องมีความเป็นธรรมให้ทุกคน นะครับคุณต้องให้เกียรตินะครับคุณรักเกียรติคุณยังไงคุณก็ต้องรักเกียรติของคนอื่นเช่นเดียวกับคุณนะคุณอย่าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพนะของกันและกันนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสหรือเป็นผู้น้อยนะครับเราต้องอยู่ในกฎของความถูกต้องนะครับเนี่ยหญิงครึ่งหนึ่งชายครึ่งหนึ่งนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็คือความเสมอภาคนั่นเองถ้าเกิดคุณให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับปัญหาต่างๆก็จะหมดไปนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความเหลื่อมล้ำนะครับในเรื่องของความรู้สึกกันมากกว่านะครับรวมทั้งที่ทำงานด้วยนะอะไรด้วยนะนะครับนะก็ขอให้เสมอภาคก็จะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับนะเอาละ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ ดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่แล้ววินาศเป็นเกษตรก็แปลว่า สิ่งต่างๆมันไม่มีความวินาศหายไปนะครับนะสิ่งที่เครียดสิ่งวิตกกังวลหายไปแต่บังเอิญไปเจอกับดาวพระศุกร์แล้วก็เจอพระพุธนั่นแหละที่ส่งผลโดนนิดๆหน่อยๆทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นๆนะเดี๋ยวเราดูซิว่า ความวินาศหายไปนะสิ่งไม่ดีต่างๆหายไปเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะหายไปจริงๆนะครับนะก็โอเคนะครับสุริยาอันเนี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับบริหารจัดการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทุกเรื่องนะครับ นะถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องบริหารเป็นขั้นเป็นตอน นะครับถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับพระอาทิตย์นะครับสั่งการนะครับนะให้พระวรุณพระวรุณก็สั่งมานะพระอรุณนะแสงอรุณนะพระแสงอรุณนะนะครับอันนี้ก็เป็นเออเป็นน้องเป็นพี่นะเป็นพี่ของพญาครุฑนะนะพระเอ่อพระอรุณเนี่ยนะครับนะก็แบ่งเขาเรียกแบ่งกันเป็นชนเป็นเอ่อเป็นขั้นเป็นตอนนั่นแหละนะครับนะไม่มีการเอ่อเอาเปรียบกันความรู้สึกคนในลักษณะต่างๆด้วยนะครับถึงจะทำให้เราเองเนี่ยรอดพ้นนะแล้วเวลาทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนจะต้องมีมีลำดับขั้นตอนแล้วก็มีความรับผิดชอบชัดเจนนะสั่งการอะไรก็ต้องมีหลักฐานนะมีอีเมลบอกมีนู่นมีนี่นะครับนะแบบเอาแบบว่าตามใจฉันเออระเหยเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะอย่างนั้นเนี่ยความลำบากมันจะมาทีหลังนะก็นี่แหละทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นมีกฎมีระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ความลำบากหรือความเสียหายเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเกตกันนิดนึงนะครับ ดาวพระเกตเองเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพของนะครับในราศีเมถุนเราเรียกว่าภพปุตตะนะครับก็แปลว่าไปกระตุ้นเนี่ยให้ดาวพระพุธเนี่ยทำงานดีก็ทำให้เราเองเนี่ยขยันในการหาโชคหาลาภนะมีความสำเร็จเรื่องของ ลาภผลอะไรต่างๆทำอะไรก็ ราบรื่นอ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ราบรื่นยิ่งๆขึ้น โอเคเขาเรียกว่างานน้อยงานมากก็อย่าไปเกียงอย่าคิดว่าจับงานนี้ได้เงินแค่นี้ไม่ทำจับงานนู้นได้เงินเยอะกว่าฉันจะทำแต่งานนั้นไม่ได้อะไรเป็นเงินเป็นทองคุณเอาหมดอ่ะไม่มีหมิ่นเงินน้อยไม่อายทำกินเนี่ยไพ่เนี้ยไพ่วาปนานะครับเป็นไพ่ไม่ประมาทและเป็นไพ่ไม่ดูถูกนะคนอื่นด้วยนะแล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะที่ให้มันเกิดเงินเกิดทองเราก็ดำเนินการได้เลยนะเพราะไพ่เนี้ยโอ้โหท่านเกิดมาท่านท่านไม่สูงอ่ะท่านตัวเตี้ยนะแล้วท่านก็ไปขอเอ่อที่ดินนะนอนสักสามเก้าอะไรเงี้ยกษัตริย์ก็เลยให้ นะถ้าขยายตัวสุดท้ายก็สามภพเป็นของท่านหมดเลยเนี่ยนะก็ เกิดจากความประมาทด้วยแล้วก็ปรามาสคนด้วยเห็นว่าเออคนตัวเล็กแต่มันจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนเราอะเวลาเราหาเงินน่ะเราจะหมิ่นว่าทำงานนี้จ็อบนี้ได้เงินเท่านี้ไม่ทำ เราจะจับแต่งานใหญ่งานได้หน้าอะไรประมาณนี้ค่อยๆเก็บไปสะสมไปอย่างนี้ดีกว่านะครับนะจะทำให้เรานะประสบผลสำเร็จเรื่องของลาภผลเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะเอาละหลังจากนั้นดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายนะครับเข้าไปในวันที่นะครับยี่สิบห้านะครับวัน Merry Christmas เวลา สองทุ่มสี่สิบหก นะอยู่ในราศีพฤษภเอ่ออยู่ในราศี พฤษภไปกระตุ้นนะให้ให้ให้ภพวินาศเนี่ยแสดงผลหนักขึ้นนะก็เนี่ยแหละจะมันจะยุ่งยุ่งนะครับนะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะความสำเร็จต่างๆในบ้านอะไรอะไรประมาณนี้นะ สิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะไปกระตุ้นทำให้มันมันเสียหายอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูดิว่าไพ่เนี่ย จะมันช่วยแก้ยังไงให้แบบ ไม่ให้เสียหายอ่ะนะครับนะ โอเคได้ไพ่สการดะนะครับนะ คือไพ่สการดะเนี่ยเป็นไพ่เขาเรียกว่า พัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ พึงพอใจก็ได้นะหรือไปเสาะแสวงหาเป้าหมายของตัวเองในลักษณะต่างๆนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับไปกระตุ้นอยู่ในภพวินาศนะครับนะนั่นก็หมายความว่านะครับตัวของเราเองเนี่ยเวลาจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ ไปไหนมาไหนยังไงให้นึกถึงนะครับคนที่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเหมือนเราอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอ่ะแล้วก็ไม่เคยโทรหาพ่อไม่เคยโทรหาแม่เลยไม่เคยโทรหาญาติเลยนะเหมือนคนที่อยู่ต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไม่เคยโทรหาเลยเขาก็ห่วงนะครับนะเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับก็คือนะสำหรับชาวราศีนะครับกลุ่มที่อยู่ไกลบ้านนิดนึงนะครับก็หาโอกาสนะไลน์ไปหาคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนิดนึงโทรไปหน่อยไลน์ไปก็ได้นะมันจะได้ไม่แบบ เขาเรียกไงนะจะได้แบบเขาจะได้ไม่เป็นห่วงเขาจะได้แบบเออรู้สึกว่าเออเฮ้ยลูกหลานก็ยังรักนะยังห่วงใยนะอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนว่าเราไปทำหน้าที่แดนไกลนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะก็ ให้โทรมาหากันหน่อยคุยมาหากันหน่อยเขาจะได้ไม่น้อยใจเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าสำหรับชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่ <laughs> คนที่บ้านหรืออะไรเขาจะน้อยอกน้อยใจว่าเออเราไม่ติดต่อไปเลยนะหายเงียบไปเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะเอาละนะครับ นะเอาละก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน <laughs> ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับสนับสนุนรายการของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนะครับอาจารย์ก็จะรู้สึกยินดีแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับ เป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน หกสิบสี่ ก็ล่อไป สิบสี่ ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับ ข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะ เยอะมาก อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไง เขาก็บอกเลยว่านะครับ ยี่ห้อนี้นะครับนะ มีของปลอมเยอะนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับ แล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคา คือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะ ก็ สันนิษฐานได้เลย ถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับ ก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะ ท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะ ตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะ เอาละ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ